ๆอ่า เรายังนึกถึงตอนตัดสะดืออยู่เลย เด็กๆ มันคือความสุขนะทุกคนผมไม่คิดว่า มันได้มีความสุขขนาดนี้ หลบหลานผมเองครับใช่ น่ารักอะหมายถึงแมวหรือคนครับ หมายถึงแมวหรือคนโน่ อะไรอะ แมวเลีย แมวเลีย โน่อ้วนแล้วนะครับไม่ยอมมาละส่วนเด็กๆนอนแล้วเรียบร้อย โทษนะนิวเยีย เหยียบเข้ามาหน่อย ลูกกินนม ให้น้องกินนมดีๆเออ <laughs> กินนมแบบสู้ชีวิต หมูกรอบจีบโน่จริงครับ น้องรักกัน อ่ะนิวเยียนอนให้ ลูกกัดนมอยู่ ไหนดูนี่นี่อะไรนิวเยีย นิวเยีย
มันยังไม่ลง
พี่อู๋เป็นคุณปู่แล้วดิพูดอีกก็ถูกอีกครับ ไม่ประมูลแล้วอุ๊ย <laughs> ให้น้องกินนมหน่อยได้ไหม ลูกก็จะกินนมแม่ก็จะกินข้าว พอแล้ว เฮีย อึ๊บอ่า หมูกรอบมาหา นี่น้องชื่อหมูกรอบหมูกรอบจะขี้กลัวนิดนึง นิสัยเหมือนแปมเลย จะเป็น feel แบบขี้กลัวขี้กลัวหน่อย หมูกรอบ หมูกรอบมันหมดแล้วอะ อะไรไปติดหัวเนี่ย ล่านิวเยียกินถุงแล้ว มานี่มา นิวเยีย จุบกันด้วย หลานกินเก่งมากครับหลานกินเก่งมากนี่เด็กๆนอนเรียงกันเป็นซูชิเลยครับ นี่เด็กๆนอนเรียงกันเป็นซูชิเลยทุกคน แต่แม่ไม่ค่อยห่วงเหมือนแบบว่า เหมือนแม่พอเห็นเราเราแบบเราอยู่ใกล้ๆแล้วอ่ะเขาไม่ค่อยห่วง ใช่ไหมลูก ตัวนี้ดูทรงหิวนิดนึง อืมโอเคโอเคโอเค นี่ ตัวดำบอกอะไรกัน ผมจะนอนครับ จริงๆไหม แสบแน่ๆโตขึ้นมาขนปุยมาก ใช่ทุกคนขนปุกปุยมาก นี่นี่เอออาจารย์ ขนปุกปุยมากอยู่ใกล้ๆกันจะได้รักๆกัน น้องยังชอบกบกันอยู่นะฮะตอนนี้ในห้องร้อนมาก หมูกรอบแมวใครคะหมูกรอบแมวพี่เต้ย พี่เต้ยก็คือผู้มีพระคุณอันดับที่ สาม คนคอยดูแลให้นะฮะ เพราะอะไรเพราะห้องเขาเคยชนะเพราะว่ามีโนมาเชียร์ ใช่ไหมพี่เต้ย เออเราเลย เอาคุณที่แปด น้องตัวขาวตาจะ เป็นตานะครับ ซื้อตัวนี้ไหมครับน้องเสื้อขาวง่วงมาก โอเคครับทุกคนผมมาอวดแมวแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย หมูกรอบ มีอีกตัวหนึ่งทุกคน มีอีกตัวหนึ่งอยากจะเลยพิเศษมาก เอ้ย ทำอะไรอ่ะ โน่ ทำอะไรอ่ะดูท่าดิ คนดูท่าดิ ดูท่าดิทุกคน อุ้ยเจ๋อ เขาเอกเทศนะครับเขาคิดว่าเขาเท่เขาโตแล้วไง คิดว่าเขาเท่เขาโตแล้ว ก็นอนโชว์ขาไปเลยไปละไปละรำคาญละเริ่มรำคาญมนุษย์ละ รำคาญมนุษย์ เวียไปไหน เวียไปไหน ให้น้องกินนมได้ไหม ไหวไหม จะ โครงการ มุด เดี๋ยวจะให้น้องพักผ่อนนะครับ ก็ลาไปก่อนนะทุกคน ผมขอไปดูแมวก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แม่มืออ่อนบ๊ายบาย